สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยวนี้จะพามาทำแกงข่าแบบอร่อยอร่อยทำขายได้
อืม
ก็จะมีข่าอ่อนที่ใส่ไปในหม้อผมมีข่าอ่อน
ขาอ่อนแบบนี้แล้วก็ใส่แครอท
นะครับผมแล้วก็จะมีแครอทลงไป
ใส่เลยใส่เลย
แล้วก็ทุบตะไคร้ลงไป ใช้ข่าแก่ไปด้วย แล้วก็ใช้ใบมะกรูดลงไปนะครับผม แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้ามีเห็ดชิเมจิ
พอละเอา
เห็ดออรินจินะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าใส่เป็นเนื้อเทียมไปก็ได้ เป็นไก่รังนกเจหมูรังนกเจหรือว่าเนื้อไก่เจนั่นเองนะครับผมก็ วิธีทำก็เดี๋ยวเราจะ ผมจะลงให้ใต้ลิงก์อีกรอบหนึ่งเนาะเครื่องปรุง
พอน้ำเดือดแล้วมาลวก
อย่าลืมบอกไปว่าเคล็ด ลับใส่ ใบโป๊ยกั๊กนะผมมันไม่ใช่ใบมันเป็นดอกของเขาอะดอกโป๊ยกั๊กนะผมนี่คือเคล็ดลับผมแล้วก็อย่าลืมมะเขือเทศลงไปนะครับผม ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับผมเราจะปรุงด้วยเกลือ หนักเกลือแล้วก็รสดีเจแค่นั้นแล้วก็ซีอิ๊วขาว นะครับผมแค่นี้นะใส่แค่นี้พอ ไหมในคลิปก็จะใส่น้ำมันหอยเจลงไปได้นะครับผม แล้วก็ ใส่ซอสฝาเขียว ได้นะครับผมอันนี้เข้ากัน นะครับผมเข้ากันแล้วก็ใช้เห็ดลงไปนะครับผม เราสามารถใช้วัตถุดิบตามที่เราต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าอะไรก็ได้
ให้ถือ ไม่ให้ฉันไปล้างนี่แหละ
นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ใส่ลูกชิ้นได้ลูกชิ้นผ่าครึ่งลงไปได้แล้วเราก็ชิมคือปรุงทุกอย่างให้รสชาติโอเคก่อนแล้วก็ชิมนะครับผมกะทิเราจะใส่ทีหลังนะมันจะได้ไม่แตกมันนะผมจะทำให้ไม่แตกมันนะครับผมเราจะแกงแบบไม่แตกมันพอรสชาติโอเคเราก็ค่อยใส่
อืม
กะทิลงไปแล้วก็โรยด้วยผักชีนะครับผมโรยด้วยผักชีนะ โรยด้วยผักชีแล้วก็เทใส่ถาดแล้วก็เราก็หรือว่าตักใส่จานเสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าด้วย พริกชี้ฟ้าหั่นเป็นเส้นๆโรยหน้าไปนะครับผมจริงๆหอมเปรย์ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผม หอมเปรย์ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคือใช้แค่ผักชีก็เข้ากันแล้วนะครับผมประมาณนี้ โอเคแล้วก็ พร้อมจัดเสิร์ฟนะครับผมถ้าอยาก
โอ้ลืมดูเจ๊ ลวงลืมดูเห็ดไหม
มีรสชาติออกมันจะออกมันๆของกะทิหวานๆนิดๆเค็มๆนิดๆมีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยว ก็ถ้ามันไม่เปรี้ยวด้วยเขาเรียกว่ามะเขือเทศก็ใช้เป็นมะขามเปียกนิดหนึ่งก็ได้เทไปนิดเดียวพอนะ ไม่ต้องให้เปรี้ยวเปรี้ยวแบบชูรสนะคือเปรี้ยวนิดๆมันๆของกะทิกะทิต้องถึงนะครับผมแกงกะทิต้องถึงนะครับผมก็ ประมาณนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟนะครับผมของผม มะขามเปียกไม่มีใช้เทน้ำมะนาวลงไปแทนได้นะครับผมโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ อนุโมทนากับผู้ที่ทานมังสวิรัติทานเจนะผมเริ่มฝึกฝนกันมีอะไรสงสัยก็เข้ามาทักทายพูดคุยส่งสติกเกอร์กันได้
พี่เอาพริกมาสักโรย
นะครับผมก็ร่วมศึกษาไปด้วยกันเนาะทำกับข้าวยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อยู่ในขั้นตอนของการศึกษาไปด้วยกันนั่นเองยังไงฝาก
โรยหน้านี้เลย โรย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 ไปให้มันสวยๆ
ดูคลิปให้จบอย่าข้าม
โอเค
โฆษณานะผมเพื่อเป็นการทำช่องเรื่องของการค่าเดินทางไปโรงเจศูนย์ปฏิบัติธรรมโรงทานแล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็ค่ากาแฟขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายหลาย